Good morning.
Good morning.
ทาสีเสาแล้วค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีไหม
สบายดีไหม
สงสัยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่ทาสี If finish, no anything to paint anymore.
Well, this is the main part, but
This is the last one to paint.
when I cut bits off, I have to paint the ends
Ah.
and like down the pipes and stuff like that.
Okay.
But for the main frame,
Main frame.
this is a, the main painting done, and then
Yeah.
when I cut things,
Okay.
I just paint where I've cut to seal the paint in the weather.
Yep. นี่คือที่หลักๆ
Get lower paint.
เพ้นก็คือเสร็จสุดท้ายนี้แล้วค่ะ แต่จะเพ้นอีกทีก็ตอนตัดตอนอะไรมันจะเป็นตัดสีตัดหัวตัดท้ายอะไรก็จะได้ย้ำต่ออีกแค่ตรงนั้นเองค่ะ แต่ที่หลักๆเพ้นก็คือ
So these posts,
ทาสีก็คือนี่สุดท้ายแล้วค่ะ
these posts are way too long.
Way too long.
Oh yeah, they're long, so I have to cut them off
เสายาวไปนิดนึงก็จะตัดนิดหน่อย
somewhere, you know.
แล้วก็จะเพ้นหัวมันใหม่ต่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ
Lot of crap.
<laughs> อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ มานั่งเป็นเพื่อนคนทาสีหลังบ้านค่ะแม่ภาก็มานั่งเล่นคุยกับเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ภาเศร้าใจมากเลยค่ะสร้อยเส้นนี้ไปซื้อกับพี่สาวไปซื้อไปเลือกคนละเส้นแม่ภาชอบมากเลยเส้นนี้ใส่แบบสร้อยสองสลึงค่ะ เขาแน่นแล้วเขาใส่ดีมากเลย โชคดีที่แม่ภาถอดออก วันนั้นถอด แล้วมาเห็น ดีที่เช็คก่อนค่ะ ไม่งั้นนะขาดหลุดหายไม่รู้ตัว ยังเคาะยังไม่หนัก <laughs> ขาดเหลือนิดเดียวค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงข้อต่อเนี่ยค่ะ กล้องไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ เขาแหว่งไปครึ่งหนึ่งค่ะ แหว่งไปครึ่งหนึ่งแล้วแฟนบอกว่าให้เอาไปซ่อม แม่ภาไม่อยากซ่อมที่นี่ค่ะ ที่นี่ทองทองมันไม่ใช่ทองเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่ทองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทองที่นี่แค่ยี่สิบสี่แค่สิบแปดทองไม่ทองไม่เข้มค่ะ ทองซื้อแพงแต่ขายถูกค่ะ แม่ภาไม่อยากเอามาผสมกับทองแท้ของแม่ภา เสียใจมากเลยค่ะ ใส่มานานมากเลยเส้นนี้ เหมือนผูกพันมากด้วยค่ะ ก็จะขาดตรงตรงข้อต่อเนี่ยค่ะ เหลืออยู่ครึ่งเดียว เหมือนกับเขาเป็นสองเส้น สองเส้นพันกัน แล้วเส้นเส้นหนึ่งเขาขาดออกไป เหลืออยู่เส้นหนึ่งที่ติดอยู่ แล้วตรงที่เป็นข้อที่เขาขาดเขาขูดเนื้อแม่ ก็เลยเป็นคันเป็นแดงๆ ไม่รู้ตัวว่าเกิดจากอะไร พอถอดสร้อยมาเช็คถึงรู้ว่าสร้อยขาดไปครึ่งหนึ่ง ไม่มีที่ซ่อมค่ะ ต้องรอกลับเมืองไทยค่ะ แม่ภาไม่อยากซ่อมที่นี่ มันทองมันคนละอย่างกัน ไม่รู้จะใส่เส้นไหนเลยทีนี้ ปล่อยให้คอโล่ง
Not that much paint left, mate.
นั่งตรวจงานค่ะ ขัดเล็บไปด้วย เล็บมันยาวออกมาแล้ว
Hey?
เล็บจริงมันโผล่ข้างๆ
Oh.
มันยาวขนาดยาวแค่นี้ เหมือนกับแม่ภาไม่คุ้นกับเล็บยาวค่ะ พิมพ์โทรศัพท์ พิมพ์คนละแป้นแล้ว มันไม่ใช่เล็บแท้ค่ะ เป็นเล็บเล็บต่อค่ะ เล็บพลาสติก เล็บอะคริลิก ที่จริงไม่ได้ตั้งใจจะเอาสีนี้ ปกติทำสีแบบสองสี สีอมเรสีขาวชมพูค่ะ พอดี ตอนนั้นคิดว่าเออเนี่ยเห็นสีนี้ทาให้ลูกค้าแล้วมันสวยดี ก็เลยลอง ลองทา <laughs> พอลองเสร็จ ถูกล็อกดาวน์ เสร็จเลยอยู่กับสีนี้นานเลยอ่ะ คิดว่าจะเอาออก ไม่ไม่ทานานเอาทาไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วให้ ให้มันยาวออกมาหน่อยแล้วจะเอาออกจะเปลี่ยนทำใหม่ ที่ไหนได้อยู่กันยืดยาวเลยสามอาทิตย์แล้วเนี่ย
Did put the lid on top, didn't I?
สามอาทิตย์แล้ว ต่อไปอีกสองอาทิตย์ก็จะเป็นห้าอาทิตย์ค่ะ ก็คงยาวออกมาครึ่ง เลยอยู่กับสีนี้ตลอดเลย สีนี้ก็เหมือนเล็บนิ้วกลางเลยแม่ภาใช้ทำงานมาก
Right, I might go to trip to Andrew's place.
ถือ ถือที่ตะไบเล็บเยอะๆ แล้วมันถูเข้าไป มันก็จะเข้าไปเรื่อยไปเรื่อย
Away.
เหมือนตัวนี้เหมือนกัน เวลาตะไบเล็บให้ลูกค้าแล้วที่ตะไบมันโดนค่ะ สีมันก็จะออก ออกเป็นนิดนึง ก็ไม่ได้ซ่อมค่ะ สั่ง สั่งล็อกดาวน์กระทันหัน แล้วก็ลูกค้าเยอะมาก ทำจนถึงห้าโมง ห้าโมง คือเวลาล็อกดาวน์แล้ว เราก็ต้องรีบออกจากร้านแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไร เลยต้องอยู่กับสีนี้ไปอีก อีกสองอาทิตย์ค่ะ ตะไบมันลง มันยาวออกมาแล้วมันเป็นแหลมๆเป็น เล็บแท้มันโผล่ข้างๆ เวลาล้างหน้าแล้วมันขูด มานั่งตากแดดค่ะ <laughs> นั่งตากแดด ตรงนี้เราจะทำหลังคาค่ะ อีกหน่อยเราก็มีหลังคานั่ง ไม่ต้องตากแดด You hungry, hun?
Nah.
No.
I'm happy with that.
Huh?
Glad I got that done.
What?
So I'm glad I got that done.
Yes. This looks so nice. ให้ดู
Much better than the brown.
นะคะสามีใส่แผ่น ใส่แผ่นกันฝนเข้าไปแล้วค่ะ แล้วทาสีฟ้า ก็บอกเขาชอบมาก ใช่อ่ะ มันมันสีมันสีมันสวยกว่าสีน้ำตาลแดงเยอะเลย สีเก่านี่เป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ ปกติใต้หลังคานี่เป็นสีน้ำตาลแดงหมดเลยค่ะ พอเราย้ายมาเราก็ เราก็ เปลี่ยนแฟนเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แล้วก็เลย ทำเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ อย่างนี้เขาเขาบอกเออ ฉันดีใจมากเลยที่ฉันเปลี่ยนเป็นแผ่นใหญ่ เพราะว่าอันเก่ามันแผ่นเล็กๆครึ่งครึ่งนึงค่ะ เอาแผ่นเล็กออก เขาก็บอกเขาไม่อยากตัดเขาขี้เกียจตัดแม่ภาก็เลยบอกทำเถอะทำแล้วมันก็สวย วันนี้เขาก็ทำค่ะทำแล้วเปลี่ยนใส่ใหม่แล้วพอทาสีเข้าไปมันก็เรียบ เขาบอกเขา ดีใจที่เขา ทำ <laughs> ถ้าไม่ทำก็จะอยู่กับ ความ ไม่สวยอย่างนั้น เพราะถ้าถ้าเราไม่เปลี่ยน เราก็จะเห็นเป็นขั้นอยู่อย่างนั้น ไปตลอด เศร้าใจกับทองไหมคะ ทองจะขาด ใส่ไม่ได้ต้องถอดถอดก่อนก่อนที่เขาจะขาดแล้วร่วงหายแม่ไม่ชอบใส่สร้อย เส้นใหญ่ในชีวิตประจำวันที่นี่นะที่ที่บ้านที่เมื่อที่เมืองไทยนี่ใส่โอเค แต่มาที่นี่คนที่นี่เขาไม่ เขาไม่ค่อยนิยมทองกันค่ะ เขาจะนิยมเพชรมากกว่า แม่ภาก็เลยไม่ใส่เส้นใหญ่ใส่เส้นเล็กๆใส่เส้นเล็กๆกำลังดีค่ะ คน ออสเตรเลียเขานิยมเพชรค่ะเขาไม่นิยมทอง แม่ภาก็จะไม่ใส่ไม่ใส่ทองนอกจากว่าจะมีงานที่วัดอะไรเงี้ย คนไทยเขาจะใส่กันเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเราก็ใส่ ใส่ ไปวัดไปทำบุญค่ะ พอ กลับมาแม่ภาก็ถอด แม่ภาก็จะใส่แต่เส้นเล็กๆเนี่ยใส่ประจำใส่จน จน เป็นความเคยชินความผูกพันไปแล้วค่ะ พอต้องมาถอดเขาอย่างนี้ก็เศร้า <laughs> อยากร้องไห้ แฟนก็บอกเอาไปซ่อมเอาไปซ่อม ไม่ไม่อยากซ่อมที่นี่ ทองที่นี่มันคนละอย่างค่ะ ทองเขา เป็นทอง คนละเกรดกันค่ะ ทองที่นี่ซื้อแพงแต่ขายถูก พอแล้วค่ะ เอาพอประทังไปก่อน
Right, I got Andrew's place in a minute.
ไปละ ค่ะ
Well, this is Chankimons, darling.
เจอกันใหม่ค่ะ